คักเลยเด้อ
ใบหน่อไม้กับล้างหน่อไม้ไปนำเลย
ทุกคนนอขาวคักเสียทีแต่มันเป็นแม่งทุกคน
มันเป็นแบบหน่อแบบลายๆทุกคน จักหน่อไม้เพียงยังบ่ฮู้ชื่อหน่อไม้ส่ำใดแต่มันคล้ายๆคือหน่อไม้บงแต่มันบ่แม่น
เย็นคักเลยทุกคน คันมือนี่ล้มเลยได้นี่
ระวังเลย
น้ำพัดแห้งแห้ง
ถ้า สร้างแต่น้ำมันบ่เป็นสีอันนั้นเนาะเป็นสีใสเนาะ พอฝนตก
เออน้ำพัดแห้งแล้ว
ว้าย โอ้ ข้าวสุกแล้ว สบายดีทุกคนเด้อสบายดีสบายดีเบิดสุขทุกคนเนาะวันนี้มาพอกับน้องเก๋คือเก่าเนาะทุกคนเนาะน้องเก๋สาวผู้ไทยหรือว่าเกสรสาวผู้ไทยวันนี้สาวผู้ไทยเฮาก็ลุกหุงข้าวเนาะทุกคนเนาะ ข้าวสุกแล้วตอนนี้นะ กำลังสิใส่ข้าวทุกคน วิถีชีวิตสาวลาวเนาะวิถีชีวิตประจำวันสาวลาวแต่ละมื้อเฮ็ดเพิ่นแหน่เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเบิ่งนำเดียวเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็คือฝนรินตลอดฝนรินเกือบคุมื้อเลยทุกคนตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำเนาะก็คือแบบสองฟากฝั่งนี้นะก็ได้เอาผ้ามาตากทุกคนอยู่บนตากตากคือทุกบ่อนแล้วเนาะ นี่เกสิมาใส่ข้าวน้าสายอะไรพอ มาใส่ข้าวก่อน ข้าวสุกแล้ว ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้อง กินข้าวเหนียวอยู่ฝั่งลาวนอกจากเป็นแกงหน่อไม้เป็นผัดเป็นอิหยัง
อยู่มันอยู่เนาะ
กินข้าวหุง
โอ้แม่เลยเนาะ ได้เงินมาแต่ชิลอ มันซื้อปลานะไปปล่อยลงฟ้า ประมาณนะ เวลาซื้อตัวละพัน น้องเคยว่าความขายเป็นพันเป็น คนละพัน ว่าร้านซื้อตัวละพันนะเอา
แม่ไม่รู้จะนำได้
เอาแล้วนะ
นับได้เอาก็นับอะไรก็พอปล่อย
เยอะไว้ป่าในหนองตัวนะคะเนี่ยนะ
นับน้อยเขาบ่นับ
สี่ห้าก็อ้อแล้ว
อันนี้พี่น้องนึ่งข้าวแล้วเอามาล้างจานต่อ
อ้อว่าแพ้ๆตัวเนาะ
พี่เลยแหละน้าสาวมาอีกนี่
ไม่พอเด้อฉัน
ไม่พอ นี่มันกินจอง น้าสาวมาล้างน้ำทุกคน เค้กเขาอัน เค้กน้ำ
ทุกคนหลังจากนึ่งข้าวล้างถ้วยแล้วกะเกกะสิเกมตัวไปหาหน่อไม้กับน้องน้ำเพชรต่อเนาะไปนำกันสองคนมาหาแกง
สบายดีฮัลโหล
สบายดีทุกคนมื้อนี้เราสิไปหาหน่อไม้กัน
ไว้กินนะทุกคนเพื่อประหยัดงบในการซื้อใช้จ่ายเพราะว่า
มื้อนี้มาพบกับสองสาวผู้ไทยเด้อทุกคนเนาะเกสาวผู้ไทยแล้วก็
เบิดนะทุกคนที่เหลือแบบประหยัดได้ พอหากินได้เราก็สิเฮาไปหาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย
น้ำเพชรสาวผู้ไทย
มื้อนี้สองคนเราจะไปหาหน่อไม้แล้วเนาะน้ำเพชรเนาะ
แม่น
เฮาผจญภัยอันทางมาเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือแม่ม่านเลยทุกคน
ขึ้นมาหน่อไม้
สภาพแบบ ว้ายตื่นนอนแล้วมาเลยเอ้ยตาย
ทรงกับสีแดงรอเนาะ
เจ้า
เออ เสื้อแดงก็รอเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้
เกือบกับมือหน่อย
ตอนนี้ห้าสิไปหาหน่อไม้อยู่โห ย่านแน่มีดนะ น่ากลัวเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้กิน
มือมือเธอเอ้ย
เฮากินหน่อไม้อยู่บ่ มีดนะไว้นะเด้อย่านได้เมื่อกี้นะ เอารถพาแล้วก็ยกขึ้นเทิงอันนี้เลย
มือเลย
อันนี้อันบ่ฮู้คือกันว่าน้ำห้วยขึ้นหลายบ่ ถ้าไปเบิ่งน้ำเดียวว่าสิได้หรือบ่ได้หรือสิอ่า ได้กินหรือบ่ได้กิน
ได้ทงยางก็มือคือกัน
เนื่องจากว่าเฮาบ่มีกระต่าเนาะทุกคนเนาะ กระต่าอยู่เฮิรนพุ่นนะ อยู่เฮิรนอันอัศพรพุ่นนะก็เลยเอาถุงยางมาเซอร์เอาเนาะคันมีก็เต็มถุงยางนี่ก็เมื่อทุกคนเลย
แหมได้อยู่บ่เนาะ
ไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะเสมเฮาก็มีโด่งนึงแล้วก็น้ำเพชรก็ถือมีดโด่งนึงเนาะ มาลุยตัดหน่อไม้กันใช่ไหมหน่อไม้พี่เหลือดอก อยู่ห้วยนี่แหละ มีจื้อซื้อหน่อไม้นะ
แล้วเท่ากับบ่ได้ถุงยางเนาะเนาะ
อ๋อเอาถุงยางมาหลายถุงเลยเขาเอามาสอนอย่างนั้นนะ
ถุงยางถุงมือเลย
อ๋อ
ถุงมือตัว
เออถุงมืออันการแพทย์นั่นนะ
อ่า
เนาะเขาก็ไม่ได้เอาเนาะ
อืมพอมันบอกคันค่ายแน่
เออ พี่น้องเดี๋ยวนี้เขาจะหอดโห้ยแล้วเด้อ เขาบอกมีเกือบโบกเนาะถือเกือบอันนี้มาเอาทุกคนถ้ามีเกือบโบกกับคักอยู่เด้เนาะน้ำเพชรเนาะ อุ้ยทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกบ่
แน่นโต๊ะ
นี่ เสียงน้ำตกนี่ ฟ้านี้นะคะยังสิได้กลับคืนมา
พาที่เบิร์ไปหาหน่อไม้เลยทุกคนอันนี้ที่เพจไปกระเป๋านะทุกคน
เออ
แยกแยกแยกเยอะได้
วันนี้จะได้หน่อไม้ จะรอดหรือจะร่วง
ไปทางโลกนี่เนาะ
เออน่ะมันมีก่อนหน่อไม้อยู่เขาก็หาเลาะแค่นี้แหละ เออน้ำลงแล้วเด้
ข้ามไปคุณปะ
น้ำลดเนี่ยแล้ว น้ำลดแต่ว่าก็มันก็ ยังหลายอยู่เนาะยังข้ามบ่ได้
เบิดมันมาค่ะยามาบ่ได้นะ
บ่แล้วมันบ่ขึ้นไหวปานนั้นผู้ไปหาตามก่อนหน่อไม้พุ่นปะ ผู้ค่อยเห็นตามตามมันนะผู้
เอาถือให้นะ เอาถือจับกล้องเถอะ
โอเคค่อยกะโซ่มอยู่ได้ค่ะ ไป
ไป
มันไม่นะบุ
สังเกตสิพาหาหน่อไม้ทุกคนมื้อนี้ เบิ่งสภาพแล้วนะคือแบบเกมพร้อมมาแล้ว คือน้องนี่คือแบบว่า ตื่นมาแล้วพอแต่ช่วยหน้ากินข้าวตอนทำมิดแล้วก็ พากันมาเลย
ก่อนหน่อไม้ก็บ่ได้เยอะเลยทุกคนมันก็จอกกระแจกจังหน่อไม้สิลูก หน่อไม้บ่งบ่ เนี่ยก่อนหน่อไม้ชอบคุณหลายแต่ว่ามีโห้ยข้านี้บ่เฮ็ดเบิ่งดูเนาะ
เขาบ่เฮ็ดอันนั้นบ่
ที่มันมีโห้ยข้านี้อีหลีวะบ่หั่นน่ะมันอันนั้นลงหันอีเนาะ ที่เริ่มหน่อไม้นี่ เอาค่อยมาตอนนั้นนะโอ้ อันนี้เขาหามือเลิกก้อนไหมเขาหามือนี้บ่เฮ็ดมาเบิ่งดู นั่นน่ะ กดเบิ่งก่อนเนาะเห็นหลักฐานพี่น้อง เอามือนี้ได้นี่นะ มาเบิ่งไหม
เมื่อวานนี้
เดี๋ยวมาพี่ เดี๋ยวมาค่อยๆพี่ เห็นห้อยไหมไหมอยู่ทางนั้น
เมื่อวานนี้
มาหาก็หาสิ มาหาก็แล้ว
ถ้าย่านลุบลงไปนะย่านมันเลิก บ่กล้าห้ามย่านปีงแน่ เดี๋ยวบ่ย่านบ่
ยัง
อ๋อคอยเด้อ <laughs> สเกตสิอ่องคอยทุกคน
ได้ได้
สะแอสิเออสะแอเลย
เจ้าแอร์
สเกตสิเรียน
แอร์เอเชียบ่เฮ้ย
เออ
สิจะเป็นแอร์เอเชียบ่
สเกตต้องอ่องค่อยเศร้านะ
ได้แต่โออิซีนะทุกคนตอนทำมาโซลโต
ลองย้างไปทางคุณมึงเอ้ย
กลับขึ้นไปทางเก่า ข้ามมาน้ำเพชร
เออเออต้องเอาทางก่อน
กระโดดมา ฮึบระวังเด้โอเค
นาที่
ข้ามมาหาอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้อง อืมน้องคนเอ็ดเพื่อตัวนี้
ลงอะไรเชิดรับเชิญ เข้ากัน
ป่าหก อืม
ก่อนเขาลง
เบิ่งก่อนมาเบิ่งมังนี้ก่อน มันก็ลงก็ตอนค่อยมาหาตอนนั้นเนี่ยโอ้โหยนี่บักเลิกเลิกเติบเดี๋ยวนี้
เลิกทางก็ห้ามดิ
อ่ะจับนี่
ไม่ใช่ห้ามหรอก
บ่บ่ได้ห้ามเขาอย่าไปหาเบิ่งรุมนี่
ขอบกล้าลงน้ำคอยยายเขาไหล
เออ
คอยบ่มี
ลงก็ได้ ตอนเข้ามาหาตอนนั้นยังพอได้เลยน้ำอยู่พี่ตอนเข้ามาหาตอนนั้นนะ โอ้ พอได้อยู่บ้านจากหน่อยจากไหนเออ เออดีเนาะไม้นะ ตอนนั้นมาหายังได้อยู่เลย
เขาเบิ่งอะยามันเลิกมันเป็นดีไซน์มันคุดลงนะ
อืมมันดักลงไปนะ
ผู้ก็จะได้เอาไม้ลง วิ่งบนเสาเคฮ่าอย่าหลับทุกคน
มีอยู่นอกนึงท่านบอมี่ก็ไปเอาอันน้ำไม้สักปีสักปีกัน โอ้ย น้องคอยจะโป้งของพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะ พอเก่ง
นี่ทุกคน จะไม่ว่าได้หลายทุกคน
คือบ่มี
เออเออเออเจ็บน้ำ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 นี่ไง
ทำไมมันอืดจังเลย อืม มันอ่านโป้ง อืดมากๆเลยค่ะ มันอืดหลายๆค่ะทุกคน อืดหลายๆ
ทางยุ่งทางอย่างครบทุกคนเลย คิดหอดหน้าแม่เลย สเกบนไปทุกคน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย นี่อย่างนี้
ลอยแม่บ่เห็นขนมใหม่โป้งมันใส่เสมอกู
อีอย่างนี้นะทุกคน เขาเอิ้นอย่างอันนี้นะ คูดได้นี่นี่ไง ใส่ชุดแล้วทุกคน
ใส่ซื้อก็ห้าสิบพันเฮ้ยทำไมเป็นหัวโจนี่
เย่เย่เย่ นี่ไง
น้อยน้อยก็ได้
ได้แล้ว นี่ไง
เอาเข้าไปหน่อยนึงนะ จะโดดไปเลยจึงได้เก่งอาหารอันนี้นี่
ที่เขาหาไปขายเนี่ยเนาะคือเก่งแห้ง
เขาไปหาบ้านคือเคยเขาคุยบ้านหา
ได้ค่ะทุกคน
นี่เห็นน้อยใหญ่แล้วแท้
ว้าว
เห็นมาตั้งกระโปงอยู่
นี่ทุกคน
เห็นไหมคะ
เห็นบ่นี่นี่นี่
เอาหน่อไม้แผ่นปลายน้ำเด้อเนาะคนนี้ ที่ดินสร้างก็ซอไปนะ
ดีๆแล้วมันตกลง
นี่น้อยใหญ่ตัวนี้
ว้าว
ว้าว เนาะพอได้แล้ว
อันนี้ คือหน่อไม้มันแห้มคืนนี่
มันถือมันอยู่ในขี้ดินทรายดิ ปันมาคือจะเธอ
มีดกับข้าว
ยันปลายแหลมมันปักอะนะปักถูก ได้หน้านี้ตลอดกับใครนะพอพ่อบ่ได้ซื้อเนาะทุกคนเนาะ ทันใดหน้านี้นะ
ได้ปะสองเก๋
ได้แต่สองสามน้องอ๋อน้อง มาขายอยู่บ้านนี้แล้วน้องน้ำเพชร ขนาดโขโขน้อย เขาบอกกล้า
ห้ามไปบ่ได้
บอกกล้าไต่ไปเขายันยังไปแล้วมัน
ไม้เสียมดาก
จะหลบลงทางกลางนะ แต่ถ้าพี่เขาบอกมีแล้วได้แบบนี้นะ จะได้กินหรือเปล่า กินยากเลยทุกคนก็ห้าม มึงนี้มันเป็นพระลานหินเลยเนี่ยนะ บ่หัวมันสีซักลงไปเลยบางนี้ทุกคนเห็น
ลองอาเสบลงไปซักมันดูยางไปบ่นั้น
ดู ลองดูสิ มาดูกัน
ยางไปเลย
อืมแต่บ่ได้เลิกไปแล้วแต่ค่อยพูดถึงพยานนำ
น้ำมันแห้งทุกคน
อืม
น้ำมันไหลทอดทอดแห้ง ลองยางไปเบิ่ง
มันบ่มีข้าวจับ
แม่น
มันมีข้าวจับแล้วก็ไอ เราเข้ามาตอนนั้นน่ะ พอดีน้ำทีแรก ที่มา
ไม้ไปก็บ่ฮักเนาะ
เออนะคะก็หรือว่ามันมีอันข้าวสองอันเขาเฮ็ดกันเลยเดี๋ยวเราเขาถามกัน
หรือเฮาไต่ไปแถวนี้บ่
มันเป็นตะยานบ่เฮ้ย
มันเป็นตาย้านเพราะน้ำมันแห้งมันไหลลงมาบอนพีแล้ว
กาบ่
โยมมันลูบลูบลงไป
น่ากลัวไม่ใช่กาแบบนี้
ไป ย่างไปทางพี่สาวเก มีดเอาละบ่
อ่าอยู่นี่
ไป
มันที่มีโขเนาะ
แม่น
มีโขทางหน้าเพราะอันนี้มันบ่แม่นหน้าซุมเฮานะทุกคนเป็นหน้าน้าสาว ก็เลยบ่ฮู้คักนะบ่เลิกบ่เลิก
ทางพุ้นคือสิมีอยู่ทุกคนเลย มันห้ามไปบ่ได้ ปะ เป็นตาย้านอยู่ทุกคนเสียง คลุบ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 
มันน้อยๆให้เลิกๆท้องอันนี้เนาะ
นี่ พูดทุกคน
เลิกบ้างเนาะ
อึ๊บ ระวังตกได้สาวเก๋
เคยแบบ
นะเก๋
อืม น่ากลัวอยู่พี่น้องตอนนี้เราก็หามาหอดพี่แล้วเนาะผู้ดีเห็นบอนที่แบบมันมีพระลานหินก็เลยว่ามาล้างมาล้างหน่อไม้เนาะ บรรยากาศธรรมชาติคักเนาะมองนี้นะ
คักเลยทุกคน
ใบหน่อไม้กับล้างหน่อไม้ไปนำเลย
ทุกคนนอขาวคักเสียทีแต่มันเป็นแม่งทุกคน
มันเป็นแบบหน่อแบบ ลายๆทุกคน จึงหน่อไม้เพียงยังบ่ฮู้ชื่อหน่อไม้ส่ำใดแต่มันคล้ายๆคือหน่อไม้บงแต่มันบ่แม่น
เย็นคักเลยทุกคน คันมือนี่ล้มเลยได้นี่
ระวังเลย
น้ำพัดแห้งแห้ง
ถ้า สร้างแต่น้ำมันบ่เป็นสีอันนั้นเนาะเป็นสีใสเนาะ พอฝนตก
เออน้ำพัดแห้งเลย
อืมขนาดทุกคน อันบนนี้โห้ยหอมมึงนี่นะมันมีพลานหินบนนี้ ชิเลยแล้วเนาะไม้ที่เราได้ก็ได้หลายเติบอะไรทุกคน
ที่เป็นสหซับเลย
พอดีแบบมีคนมาหาก่อนหน้านี้แล้วนะเขาก็เลยแบบนั่นได้ ชิเราเห็นแล้ว
นี่
แหน่งมันบ่อีเผา
ซับแล้ว
ไปแล้ว
ซับอึ๊บ นี่ คนนี่
อ่าคักอะไรทุกคนตัวนี้น่ะป้องหลายอยู่เนาะ
มา
กล้องเฮามันโม่นะทุกคนเนาะมันก็เลยบ่แจ้งเห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่ยอดนะ ยอดน้อยๆนะ
อะ
จับเทิงแล้ว
อืม
ฉันได้หลายก็เอามาต้มน้ำมันจึงประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
อืมขอซับเอานะทุกคน
ตัวขาวบ่
ขอซับเอาเลยนะ นี่เด้ขอซับเอานะ พี่
อืม
อืมเขาเอามานี่บ่
เอามานี้ได้นะ
นะ
หาก้อนห้าวนี้หน่อยนึง
อืม
กล้องค่อยสั้นทุกคน
ขาว นะเออเขาเอา
เขามาหาก่อนแต่เขาไม่ได้เอาเบิร์ด น้ำเพชรเห็นอีกแล้ว
น้องไหมอ่ะอุ้ยน้องนี่
โอ้น้ำเพชรเห็นอีกแล้วทุกคน ตามเอาอีกแล้วได้ค่ะนะ อืมอยู่ข้างลมก็เป็นโฮย
นี่เขาเอาอันนั้นมันนะน้ำเพิ่งลืมแน่
อืม นี่น้องเกสิมาตัดปลายอันนี้
ว่าโอ้ยมีมัน
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วได้นี่ เต็มเลย นี่น้องน้ำเพชรก็ยังไปเยไปเย็บอยู่เนาะเพิ่นเมยเนาะทุกคนเนาะ ขณะเถียงก็อยู่ทางนี้ฮอดเนาะ เดี๋ยวสิขับรถเมื่อแล้วได้บัดนี้ มาหาแกงหน่อไม้กินเทงกัน
น้องหนูราบปีหน้าทั่วเลยหน้าชอบชอบ
พี่เลิกก่อนน้ำเพชรให้เฟิง
นี่
นี่พี่น้อง พอได้หน่อไม้มาแล้วเขาเห็นในเฟิงเลยนี่ต้น ขาสีลงไป เห็นจุ่มนึง
เอามีดควักเอาตัวเฮ้ยเอามาเบิดตีนมันกันนั้นแหละ
เอาเอามาเบิร์ดแล้วเขาก็ซอยเอา เอาตีนมันตะไว้นี่ก็ได้นะ
ว้าว บ่ได้เห็นหน้าได้สักเอ้ยเฮ็ดท้อเฮ็ด
อืมใช้มือก็ได้ ได้จักดอกเนี่ย
นี่ดอกหยังดอกหยังดอกจำปีดอกจำปาดอกเฟือง
ดอกเฟือง
เนี่ย
สามดอก
เนี่ย
หกดอก ได้หกดอกนั่นพี่น้องเนาะอยู่กองฟึง
ดอกเฟือง
อยู่กองฟึงมีหกดอกเสื้อแกงน้ำมัน ไป่ะมันท่ม
ว้า
<laughs> มาแมนเดินทาง
บันทมมือนอนบ่
เดินทาง
นี่ทุกคน คันมีหลายนะก็สิได้หลายเนี่ย
อืออือ เน็ตมาได้ไหม ฮึบฮึบฮึบ
บ่มีคนเปิดบังละเช้านี่
นี่
สาวเก๊เป็นหยัง
มาเด้
เป็นหยังสาวเก๊
เห็นใครนะ
เห็นจะแบบน้องแล้วแม่นบ่
เอามือที่ตก มา ลูกวิทย์นี่ก่อน กว่าที่จะกินน้ำไม้นะทุกคนครับ
ขามากระตกเลยทุกคนบ่แม่นบ่ตกแต่อัดคลิปบ่ทัน โอ้ยชีวิต เมื่อเด้
เอ้ยได้รถใหม่เด้อ จะได้รถใหม่เด้อนะ ถอยหน้า ถอยหน้าถอยหลัง
เรื่องว่า แป๊บ โอ้ยอือ
อืม
ไปถอยหลัง
มันยากเนาะอะคือ
เบิ่งเดี๋ยวจับเด้อ
เออ
เออไปต่อ
ได้ปะ ไปเตอร์ไปหน้าเลยบ่
ไป
เออ ไปทุกคนลุยกันเนาะ
มึงเห็นสภาพน้องนะไหม
จะพาน้องแล้วมันเนาะนี่ ไป อ่ารถกระหานะพี่น้องคนก็คือ มือย่ำเลิกแล้วแบบ มันเป็นขี้ตมใหญ่จ้ะ เป็นขี้ตมแบบกว้างๆเลิกเลิกเรียนมาหลอด
อ่า นี่เบิ่งเด้อจิฮอดจิเลย โอ้
ไปกินสอนพาลุยทุกคน
ย
สอนกำลังเพชรพาลุยเนาะ
สเกผ้าค่อยล้มเท่านึงแล้วทุกคนเลย แต่ มันรถเจองูแม่นบ่
มาหอดเฮิร์นแล้วไว้แท้
อ่ะ อ่ะ อึ๊บอ่ะ ข้อจิยาเธอตนขุมแล้วกะบอมันแข็ง
ไก่ไปน้ำเนาะ รถมันบ่มีห้อยนะ
เออเลยดีๆเลย เบิ่งทางง่ายๆเจอแงะอะ
เลี้ยวขวาดีกว่า
ตอนทำมาไปทางนั้นทุกคนนะ
เออง่ายง่าย
อึ๊บว้าว
เข้าบ้านเลย
โอ้ย
คนใครเนี่ยแต่มันบ่ได้ตกแล้วถ้าเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่ง
แมน
ทางยากไหน
นี่ เห็น
แล้วเข้ามาทางเลย
เห็น ไปทางนี้ละ เห็นทางบ้านน้องแล้วมันโบ
ทางนี้ก็ไปฮอดบ่เนาะทางอันนี้นะยากบ่เนาะ
โอ้โห ขึ้นเทิงเลยเด้ไปบ่
เฮ็ดแล้วไปเบิ่งมาซะ
เออปะ อยู่ดีกว่าอันเนี้ยอันนี้อันเนี้ยหลายบ่อนได้เลย
เอาเรื่องยากอะไรบ่เนาะ ทางนี้บ่
ไปทางพีก็ได้บ่
จักแลไปเบิ่งบ่
ลองถามเล็กน้อย
ล่าทางนี้อ่ะบ่
ขึ้นเลยบอทางนี้นะ
ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้บอ ปะ โอ้ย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 โซตกอีเดียเนาะ นี่แค่ขอได้
นี่นี่คือของสิ่งนี้เลย
นี่เด็กน้อยกำลังเล่นทุกคน
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้ได้ไหม
โอ้ เฮ้ยขึ้นอะไรเฮ้ย อ๋อ
ปาด โอ้ยมันมาขึ้นแล้วเลิกพี่น้อง
เลขหนึ่งเด้อ จากเกจะพาก็ขึ้นเลยทุกคน
เบิ่งรถไปเลย
เฮ้ยตัวจะขึ้นโกนะอย่า เฮ้ย เอามันก็งานอยู่ดิ
เอองานนี่เหรอ
เออบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายเด้อทางยากเด้อ
ปิดแล้วนะ